วันนี้เพจจะพาทุกคนมาเล่นเกมต่อบันไดกันดีกว่านะ
ต่อบันไดงั้นเหรอ
ถูกต้องเลยพี่ฝนต่อบันไดข้างหลังนี่เอง
ข้างหลังอ๋อนั่นไงบันไดสูงมากเลย
ใช่ เรารีบไปตรงบันไดกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะได้บอกวิธีการต่อบันไดขึ้นไปอะนะ
บันไดสูงๆพี่ฝนชอบมากเลยบันไดสีสายรุ้ง
เป็นบันไดสีสายรุ้ง ก่อนอื่นเราก็ต้องมาตรงนี้ อุ๊ย อะไร 1,000 อะ เก็บได้ไหม เก็บได้ไหมเนี่ย ไม่เห็นได้เลยพี่ฝน
อ๋อนี่ไงเราจะต้องยืนตรงนี้แล้วเราก็จะมีบันไดขึ้นมา
อ๋อ 1,000 นี่หมายความว่าซื้อ 15 Robux นี่เอง แต่ว่าเราไม่ซื้อเพราะเราเก็บบันไดมาได้ระยะหนึ่งแล้วอะนะ
นี่ไงบันไดขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาทีละขั้นทีละขั้น
นี่เราต้องมานั่งกดทีละขั้นอย่างนี้ด้วยเหรอ
ดูมันว่าข้างๆนี่ขวามือจะมี auto อะไรบางอย่าง
auto อะไรอะ
auto build
auto build เนี่ยเหรอ อ๋อ ไม่ต้องกด กดตรงนี้แล้วเขากดให้เอง
บันไดจะขึ้นเองอัตโนมัติ
ก็ดีนะเนี่ย ไม่เปลืองเวลา ฮะ อะไรอ่ะพี่ฝน
ข้างบนน่าจะเป็นถ้วยรางวัลได้แล้ว
ถ้วยรางวัลเหรอ ฮึบ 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 ถึงแล้ว อ้าว
ถ้วยรางวัลนี่เอาไปทำอะไรได้มั่งอะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เรามีถ้วยรางวัลอยู่1ถ้วยแล้วนะพี่ฝน
นั่นไงข้างหน้ามีหมุนไข่ด้วยล่ะขอบอก
อ๋อ ถ้าเราได้10ถ้วยรางวัลเราสามารถผ่านไปด่านถัดไปได้
นี่ไงหมุนไข่ทางนี้
งั้นคงต้องมาหมุนตรงนี้ก่อน โอ้โห 3ใบเลยอะ
3ถ้วยรางวัล
3ถ้วยรางวัลได้ใบเดียวกับ10ถ้วยรางวัลเลยนะ
ไม่เป็นไรขึ้นบันไดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เอง
จริงหรือเปล่า ต้องขึ้นอีกต้อง2ครั้งเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทางขวามือของเรานะมีเค็มกิฟอะไรก็ไม่รู้
เคมกิฟต์ อ๋อ รับของขวัญน่ะเหรอ
ใช่แล้วรับกล่องของขวัญรายวัน
เราขอรับได้เลยเหรอ
นั่นไงเขาชี้ลูกศรรับได้เลย
เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อน ปั๊บ มาแล้วได้2อันแล้วเนี่ย เคมกิฟต์ข้างๆเนี่ยนะ
ใช่แล้วตรงตุ่มๆที่มีของรางวัลลูกศรชี้นั่นเห็นนะเปล่า
แต่เกมนี้ข้อเสียอย่างเดียวที่พี่เอกเห็นเลยก็คือ <laughs> มันใหญ่เกินไปหน่อยปุ่ม ฮะ อันนี้จะได้แล้ว 25
25ชนะเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วได้ 25 ถ้วย
อ๋อ
มันไม่ใช่ถ้วยดิ เขาต้องเรียกว่าอะไรนะ มงกุฎใช่ไหม
งั้นเราก็ไปหมุนไข่ได้เลยใช่เปล่า
เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อน เสียดายงกไว้ก่อนนี่ ปั๊บ ได้มาแล้ว 28
มาแล้วเข้าเนี่ยตรงเนี้ยมีหมุนไข่กระลุกกุ๊กกิ๊กใช้3วิน
ถ้า 28 มันเปิดได้อยู่แล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวพี่เอกก็จะหมุนตรงนี้ก่อน 3วิน ปั๊บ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 
ได้อะไรมา
ได้คุณหมีเหมือนข้างๆเลยพี่ฝน
ได้หมีเลยเหรอ
ได้หมีมาแล้วก็เดี๋ยวไปหมุน10อีกอันหนึ่งแล้วกัน อันนี้ใช่ไหมสีเขียวเนี่ย
พี่หวันได้ปุ๊กปิ๊ก
พี่ฝนได้ปุ๊กปิ๊กก่อนเดี๋ยวขอใส่หมีก่อน แล้วพลังเขาเท่าไหร่เขาไม่เห็นมีเขียนเลย
นั่นไงพลังหนึ่ง
พลัง1อ๋อนี่แสดงว่าเราจะบวกเพิ่มอีก1อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วบวกหนึ่งขั้นบันได
อ๋อนี่พี่ฝนเราบวกเป็น2ขั้นบันไดในการต่อแล้วนะ
เพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งแล้วก็บวกคนหมีอีกหนึ่งก็เลยได้สอง
งั้นเดี๋ยวหมุนอันนี้ด้วยได้คุณวัวมา
คุณวัวได้เท่าไหร่
คุณวัวเดี๋ยวขอกดดูดิได้3
โอ้ยิ่งมีพลังเพิ่มขึ้น
งั้นเราก็ได้5แล้วนะสิ นี่ไงเราได้5ขั้นบันไดต่อการไปยืนตรงนั้น1รอบ
เราก็ไปประตูถัดไปเลยได้ป่ะ
พี่เอกคิดว่าเราจะไปประตูถัดไปแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไม่ได้ถ้าเราหมุนต่ออีกนะ ฮึบมาแล้ว มีไข่อยู่2ใบเองอ่ะ
ต้องใช้เท่าไหร่หรอ
พี่ฝนมาเร็วๆดิ
นี่ไงพี่ฝนกำลังไปมัวแต่หมุนไข่กระลุกกุ๊กกิ๊กอยู่
ด่านนี้มีประตูด้วยนะ เห็นเปล่า
ประตูอะไรอ่ะ
เขามีประตูให้เลือกกับประตูเขียวแดงอะไปดูทางนู้นกันดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูท่าทางน่าจะเป็นอันนี้มากกว่าที่เหมือนเกมในโทรศัพท์
ตอบคำถามอ่ะ ตอบถูกตอบผิดอะนะ นี่มาดูนี่เรา
นี่ไงบันไดขึ้นมาแล้ว
บันไดขึ้นเร็วกว่าเดิมนะดูดิ
ใช่แล้วเพราะว่าเรามีสัตว์เลี้ยงเพื่อนของเรา
นี่เดี๋ยวพี่เอกขึ้นไปดูข้างบนให้แล้วก็ซูมออกมา มันจะมีประตูอยู่เมื่อกี้พี่เอกเห็นนี่ไง
ประตูอะไรเหรอ
นี่ไงประตูเขียวแดงเนี่ย
โอ้รู้แล้วประตูบวกลบ
พี่เอกไปทางบวกดีกว่า นี่ มาดิ
นี่ไงกำลังไปบันไดพี่ฝนขึ้นช้า
อ้าวแล้วพี่ฝนหายไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้โดนติดลบแล้วหายลงมาข้างล่างเลย
อ๋อถ้าเราเข้าประตูแดงติดลบเราจะหล่นลงมาอยู่ข้างล่างอย่างนั้นเหรอ
ของพี่ฝนติดลบสองฝั่งเลย
โอ้ติดลบสองฝั่งนี้จะไปไงอ่ะ
ก็ต้องไปอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อนตรงนี้เราจะผ่านไปได้ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวค่อยลงไปดูประมาณ50ละมั้ง ปั๊บขึ้นมาแล้ว
ได้ยังอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงฮึบฮึบฮึบก็ยังช้าอยู่ดีแต่เร็วกว่าเมื่อกี้นิดหน่อย
ของพี่ฝนเจอประตูติดลบเข้าไปลงไปนอนข้างล่างล่ะ
ไปเข้าไปเก็บวินกันดีกว่า นี่ครั้งละ5วินเลยนะพี่ฝน
เขามีกฎเคมอะไรมาอีกแล้ว
เดี๋ยวค่อยกดเคมแล้วกันนะเดี๋ยวไปดูที่หมุนไข่ก่อนว่าไข่เท่าไหร่ 25 25เลยเหรอ
25 วิน พี่ฝนมีไม่พอ
ทีเดียวหมดเลยอ่ะเดี๋ยวหมุนก่อนนะ แต่ว่าเสียดายจังเลยอ่ะ อันนี้149 Robux
ไม่เป็นไรเราใช้นี่ของฟรีก็พอแล้ว
เราใช้ของฟรีดีกว่านะทุกคนนะนี่ E เข้าไปแล้วก็หมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ squirrel เป็นกระรอก
กระลอกสีทอง
พี่เอกได้กระรอกกระรอกกระรอกเทวดา พี่ฝนพลังเขาบวกต้อง5แน่
ถ้าบันไดตอนนี้มี5 3 1ก็กลายเป็น9
เขาบอกว่าถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน5ตัวเราเอาไปรวมกันเป็นตัวใหญ่ได้นะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงๆเดี๋ยวให้ดูกระรอกเทพอ่ะนี่
ของพี่ฝนได้ปุ๊กปิ๊กมาตั้งแต่ด่านที่แล้ว
แล้วทำไมไม่หมุนนะ
อ๋อยังไม่พอไง
นี่ยังไม่พออีกเหรอ
อ๋อยังมีชนะวินไม่พอ
แต่ถ้าเราชนะเยอะๆเราก็หมุนได้หลายโตเลยนะ
พี่เอกไม่กดเคลมเหรอ
เคลมอะไรอ่ะ
ทางขวามืออ่ะ
เดี๋ยวค่อยเคลมเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนนี่ปุ๊บ รู้สึกว่าจะเร็วขึ้นนะตอนนี้พี่เอกมี10บันไดอ่ะดูดิ
ของพี่ฝนมีน้อยกว่า
แป๊บเดียวขึ้นถึงนี่แล้วอ่ะ โอ้ดีจังเลย อย่างนี้เราก็ไปได้เร็วอะดิพี่ฝนไปไหนแล้วอ่ะ
พี่ฝนกำลังขึ้นบันไดไง
เคลมอะไรได้นี่คืออะไรอ่ะ น้ำยาอะไรบางอย่าง
น้ำยาขนมจีนเหรอ
ไม่ใช่น้ำยาขนมจีนน้ำยาเดี๋ยวเข้าไปดูที่สโตร์นี่ไงโอ้คูณ2วินแน่
โอ้น้ำยาคูณ2ชนะเหรอ
ใช่แล้วถ้าเราขึ้นไปเก็บได้10ก็จะกลายเป็น20อะไรเงี้ย
โอ้ดีจังเลยอย่างนี้จะต้องรีบขึ้นบันไดสายรุ้งของเราซะแล้ว
เดี๋ยวต้องเลือกประตูสีเขียวแทนเพราะไปสีแดงแล้วจะโดนรีกลับไปอยู่ข้างล่างเฉยเลยอ่ะ
พี่เอกได้ประตูสีเขียวบ่อยจังพี่ฝนมีแต่สีแดงทั้งนั้นเหรอ
เหรอพี่ฝนลองไปหมุนสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมมาเปล่า
ฮะหมุนสัตว์เลี้ยงเหรอ
จะได้ขึ้นเร็วขึ้นด้วยไง
อ๋อก็ดีเหมือนกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอเคลมของขวัญก่อนก็แล้วกัน
เคมของขวัญอะไรอีกแล้วอ่ะ
อ้าวก็มีของขวัญพี่ฝนยังไม่ได้กดเลย
อ๋องั้นกดเคมเลยกดเคมเลย เฮ้ยโอ้โหแดงทั้งคู่เลยทำไงดีอ่ะ
เลือกเอาสักอันนึง
12ไงโอ้12ก็ reset ลงมา อ๋อบล็อกหายไป12อัน แค่นั้นเองก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่พี่ฝนเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่
ใช่ไม่เป็นไรแต่พี่ฝนต้อง reset ลงมาทุกครั้งเหรอ
มันก็น่าเบื่อดีเหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวเราเก็บเคมไปเรื่อยๆก่อน มีวิธีที่ไม่ต้องลงไหมแบบเก็บไปเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนขอหมุนไข่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
หมุนอีกตัวก็ดีเหมือนกันนะ ได้ใครอ่ะ
โอ้พี่ฝนได้นี่มา
พี่เอกได้โบ้มาเหรอ
พี่ฝนได้วัวทองคำนะมีไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าวงแหวนอ่ะ
มีวงแหวนอ่ะเท่เลยอ่ะนี่โบ้ของพี่เอก
เนี่ยพี่ฝนมีวงแหวนเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ทำไมโบ้ตัวใหญ่
ไหนเออจริงด้วยโอ้โหโบ้ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
โบ้ตัวใหญ่จัง
โอ้โหฟุกมากเลยได้โบ้ตัวใหญ่มาพี่ฝน
โอ้ดีจัง
โอ้โหดูตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ของพี่ฝนได้วัวทองคำแล้วก็มีมงกุฎมา
โอ้โหตอนนี้ part ของพี่เอก14แบบขึ้นปุ๊บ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 เลยนะ เร็วมาก
ของพี่เอกได้แต่ประตูสีเขียวทำไมของพี่ฝนมีแต่สีแดงทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวก็ได้นะพี่ฝน
แดงตลอดสองข้างแหละ
เหมือนตอนนี้ตัวต่อของพี่เอกจะมีปริมาณเยอะหลักพันแล้วด้วยนะ
บล็อกตัวต่อเหรอ
ใช่มีเยอะเกินแต่ว่าเวลาเราต่อขึ้นเราต่อขึ้นละครั้งแค่14เองอะ
เราไปประตูถัดไปเมื่อไหร่อ่ะ
เรา100
100เหรอ
โอ้51กับ30ทำไงดีอะ
ลบ30ไง
ก็รีกลับมาข้างล่างอะ แบบเดินผ่านทะลุไปเลยได้ไหม
เดินผ่านทะลุตรงไหนอ่ะ
ทะลุตรงกลางอะ
ก็ต้องลองดู
ต้องลองทะลุตรงกลางดูนะเผื่อได้นะ เอาละ เดี๋ยวเก็บตังค์อีกนิดเดียวก็ได้ไปแล้วตอนนี้20แล้วเหลืออีก80เป็นไงบ้างงานพี่ฝน
กำลังจะวิ่งตามไป
พี่เอกได้100แล้วนะ
ผ่านเร็วชะมัดแหละ
มาเร็วๆเข้า โอ้อันนี้ก็หมุนได้เลย125
อ๋อ125หมุนได้เลยเหรอ
หมุนดิรออะไร
งั้นพี่ฝนหมุนมั่ง
เอ๊ะได้โบ้มาอีกแล้วเหรอ
โอ้ได้ดีจังเลยอ่ะ
โบ้ตัวใหญ่ด้วยหรือเปล่านะ
โอ้ได้โบมาอีกแล้ว
โอ้ตัวนี้10เลยอะ
ได้อะไรมา
โบ้อะ
โบหลักสิบเลยเหรอ
โบ้10เลยนะตัวเดียว10เลยพี่ฝน
โอ้เก่งมากเลยสุดยอดเลยของพี่ฝนได้คุณวัวมาเหมือนกันหมดเลย
แต่เป็นโบ้ตัวเล็กเฉยๆ แต่ไม่เป็นไรหรอกตัวเล็กแต่พลังเยอะมาก
อันนี้เป็นบันไดวน
เป็นบันไดวนเดี๋ยวเราก็วิ่งวนขึ้นไปดิดูตีเป็นเกลียวขึ้นไปเลยนะ
โอ้น่ารักจังแล้วพี่ฝนชอบนะบันไดสีสายลุงหมุนได้
ตอนนี้ตัวต่อของพี่เอกเนี่ยแบบล้นแล้วล้นอีกอุ้ยเจอตรงนี้เราทำไงดีอะ
ฮะหมุนขึ้นไปไง
ไม่ใช่ของพี่เอกจะเจอประตูอะ
ประตูก็ไม่เป็นไร
ไปลองไปดูดิ
ลองไปตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
อะไปตรงกลางไม่เป็นไรเหรอ
<laughs> ใช่โดนไป-60เอา2ประตูมารวมกันแต่ไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้ โหดีจัง
อ๋อรู้แล้วอย่างนี้เราก็วิ่งขึ้นแต่ตรงกลางดีกว่าพี่ฝน
วิ่งขึ้นตรงกลางก็ได้
เราก็เก็บตังค์ไว้เยอะๆ เอาละนะโอ้ของพี่ฝนมีเป็นวงแหวนข้างบนด้วยอย่างเท่เลย
แต่ว่าพลังน้อยนะ
น้อยเหรอนะ
พลังน้อย
โอ้น่าอิจฉา
อิจฉาเรื่องอะไรพลังน้อย
เราต้องเก็บให้ได้อีก500เราถึงจะไปประตูถัดไปได้พี่ฝน มา
งั้นเราก็ไปกันต่อ
เราก็วิ่งอย่างเดียวเลยดีกว่า
พี่ฝนรอบันไดขึ้นทีเดียวก่อน
เราก็วิ่งตรงกลางเลยวิ่งทะลุตรงกลางประตูไปเลยจะได้ไม่ต้องลงมาไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
เสียเยอะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีตัวต่ออยู่ในคลังของเราเยอะมาก แต่ถ้าไหนเป็นสีเขียวเราก็เข้าสีเขียว นี่แป๊บเดียวเห็นไหม125แล้ว
ผ่านแล้ว
เดี๋ยวก็ผ่านแล้วพี่ฝนไม่ต้องกลัวแป๊บเดียวแหละ
อยากจะบอกว่านี่นะเขามีสัตว์เลี้ยงให้เราฟรีด้วยนะขอบอก
โหแมงป่องพี่ฝนพลัง33แน่
โหมีแมงป่องสกอร์เปียนตัวเดียวเราก็ขึ้นสบาย
ตัวใหญ่มาก
โอ้ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าเราอีกอะ
ตัวใหญ่กว่าเราอีกแล้วดูดิโหพลังเกือบ50อะรวมกันของพี่เอกอะ
โหขึ้นสบายเลยแบบนี้500แป๊บเดียว
ใช่แล้ววิ่งวนไปวนมาแป๊บเดียว200แล้วเห็นป่ะ
โอ้ใช่แล้วสุดยอดแหละ
โอ้แล้วดูบันไดขึ้นดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
ขึ้นทีละ3ทีละ4ทีละ5
ไม่ถึง10วิได้แล้วนี่ทะลุตรงกลางเลยเป็นไงนี่เอาเทคนิคนี้ไปใช้กันนะทุกคนนะ ทะลุตรงกลาง
โอ้นี่มีหลายด่านมากเลยนะบันไดสีใสรู้แล้วติดลบทำไม
ลองดูว่าติดลบแล้วเป็นไงบ้างสรุปแล้วว่าไม่ได้การ ต้องขึ้นตรงกลางหรือไม่ก็สีเขียว
เอาละตอนนี้เราไปประตูถัดไปประตูที่500
เล่นไม่นานทุกคนประตู500เดี๋ยวเราหมุนสัตว์เลี้ยงตรงนี้ได้2โต
โอ้พี่ฝนอยากได้ฟลามิงโก้สีชมพูจัง
โอ้อันนี้ใช้ Robux เปลือง149 Robux เนี่ย
ได้อะไรมาหมุนยัง
เดี๋ยวหมุนอันนี้ดีกว่าของฟรีของฟรี นี่กระลุกกุ๊กกิ๊ก อะไรอ่ะสวักดัก
ได้คุณเป็ดมา
คุณเป็ดแบบใส่แว่นเปล่า
อ๋อของพี่ฝนก็ได้คุณเป็ดมาเหมือนกัน
เดี๋ยวลองใส่ดูดีกว่า นี่
คุณเป็ดหน้าสีเขียว
13 กับ 10 นะ แต่ว่าเขาเลือกเป็นแบบโกมาใส่ให้เรา คุณช้างเลยไม่ได้ออกมาใช้งาน
โอ้แบบนี้สบายสบายเลยทุกคน
อย่างเท่เลยเป็ดอะ
ขึ้นไปเลยกันดีกว่า
นี่ตอนนี้เท่าไหร่ 57 อะ ปั๊บ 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 โอ้โห เร็ว
บันไดมาอย่างเยอะ
นี่เราก็เข้า 62 สีเขียว ไปพี่ฝนเร็วๆเข้า
นี่ไงกำลังตามมา
จะถึงแล้ว โอ้ย ดูแมงป่องตัวเบิ่ม
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยไปอย่างเร็วเลยขอบอก
สำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย